ข้าขอตัวก่อนนะข้าจะไปเร่งพวกบ่าว แล้วเจอกัน
ปีศาจน้ำแข็งยังไม่ลดละความพยายาม ข้าจะได้ออกไปจากที่นี่เมื่อไหร่กันล่ะ
เร็วเข้าเร่งมือ ให้ไว ข้าอยากเห็นว่าที่ราชินี ประดับประดาด้วยดอกไม้
อ๋อ ที่มันให้ทำแบบนี้ก็เพื่อพารูนนี่เอง ข้าไม่ต้องการช่วยพารูนหรอก เมื่อครู่เนี่ย ข้ากำลังจะปลิดชีพนางอยู่แล้วเชียวนะ ข้าไม่มาจัดดอกไม้ให้นางหรอก ไม่มีทาง เจ้าคอยดูอยู่ตรงนั้นแหละพารุณ คอยดูก็แล้วกัน พอถึงเวลาเมื่อไหร่ ข้าจะคิดบัญชีกับเจ้าให้หมดเลย
ดอกไม้เต็มไปหมดเลย เจ้าเองก็สวยเหมือนดอกไม้เลยพารุณ ตอนนี้เวลาเห็นเจ้าข้าก็ไม่ร้อนแล้ว ข้าไม่ต้องกลิ้งไปกลิ้งมาอีกแล้ว ไว้เดี๋ยวพอท่านเสนาบดีได้เห็นเจ้า เขาก็จะต้องจำได้แน่
ขอให้จริงอย่างเจ้าว่านะรูไป ขอให้ที่เจ้าพูดเป็นความจริง ถ้าถึงตอนที่ ท่านเสนาบดีหายเมื่อไหร่ ข้ามั่นใจว่าเขาจะต้องมาช่วยข้าที่นี่แน่นอน
ดอกไม้เหล่านี้ ทำให้เจ้าดูสวยเหลือเกิน ยิ่งข้ามองเจ้าเท่าไร ข้าเอง ก็ยิ่งมีความสุขมากนะพารูน ยิ่งเวลาผ่านไป ข้าก็ยิ่งรักเจ้ามากขึ้นไปทุกวัน ข้ารอต่อไปอีกไม่ไหวแล้วฮะตอบตกลงเถอะ แต่งงานกับข้าเถอะพารูน ข้าต้องการเพียงแค่เจ้าอย่างอื่นข้าไม่สนอะไรเลยไม่มีเลย
ไม่ ไม่ เขาทำแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาด เขาทำไม่ได้
อีกแล้ว เจ้าปฏิเสธข้าอีกครั้งหนึ่งแล้วเจ้าไม่ยอมแม้แต่จะสบตาข้าตรงๆถือว่าเจ้าดูหมิ่นข้า เจ้าจะต้องชดใช้ในเรื่องนี้ เจ้าต้องชดใช้ที่เจ้าปฏิเสธข้า เจ้าจะต้องชดใช้อย่างสาสม หากเจ้าไม่ยอมฟังข้า ข้าจะทำลายให้หมดสิ้นให้หมดทุกอย่างเข้าใจหรือเปล่า นอกจากเจ้าข้าก็ไม่ต้องการอะไรอีกไม่ต้องการ รับปากข้า รับปากกับข้าว่าเจ้าจะตกลงและเจ้าจะแต่งงานกับข้ารับปากกับข้าสิพารูนตกลงสิพารูนพูดมาพูดมา
ไม่ ข้าบอกแล้ว บอกแล้วว่าไม่ไม่ไม่ เรื่องแต่งงานกับเจ้า ข้าไม่สามารถทำได้ ข้ายอมตายเสียดีกว่า ถ้าเช่นนั้นเจ้าก็ฆ่าข้าเสียดีกว่า ฆ่าข้าซะเลยสิฆ่าข้าเลย
เจ้าจะปฏิเสธข้าไปจนถึงเมื่อไร จนถึงเมื่อไร เจ้าจะต้องการใครนอกจากข้าฮะบอกข้ามาเจ้าจะต้องมาอยู่กับข้าพารูนไม่ช้าก็เร็วเจ้าจะต้องแต่งงานกับข้าอยู่ดีพารูนข้าจะต้องแต่งงานกับเจ้าให้ได้ต่อให้ต้องทำลายโลกนี้ก็ตามย่า เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ต้องร้องนะพารูนไม่ต้องร้องเห็นเจ้าร้องไห้ข้าเองก็อยากจะร้องไห้
ข้าจะต้องไปเจอท่านเสนาบดี ข้าต้องไปช่วยรักษาเขาให้ได้ ไม่อย่างนั้นมันอาจจะสายเกินไป ข้าต้องไปหาท่านเสนาบดีเดี๋ยวนี้เลย ต้องรีบไป
ฮะ อย่าไปนะพารูนอย่าไป ไม่นะนางไปแล้วข้าจะทำยังไงดีข้ารู้สึกร้อนขึ้นมาอีกแล้ว
ท่านเสนาบดีล่ะ ท่านเสนาบดีอยู่ไหน บอกข้าทีท่านเสนาบดีอยู่ไหน ที่นี่ก็ไม่อยู่ ข้าจะไปหาท่านเสนาบดีที่ไหน ข้า ท่านเสนาบดี ท่านเสนาบดีอยู่นั่น ท่านเสนาบดี โปรดช่วยข้าด้วยท่านเสนาบดี โปรดช่วยข้าไปจากปราสาทนี้ด้วยเถอะ โปรดช่วยข้าจากเงื้อมมือของปีศาจน้ำแข็งด้วย มันอยากจะแต่งงานกับข้าให้ได้เลย ข้าจะแต่งงานกับมันได้ยังไงกันล่ะ ในเมื่อคนที่ข้ารักก็คือท่าน ข้ารักท่านหมดทั้งกายและใจของข้า ไม่มีทางข้าไม่มีทางรู้สึกแบบนี้กับใครได้อีกแล้วข้าไม่สามารถแต่งงานกับใครคนอื่นได้ข้าทำไม่ได้เด็ดขาดนะ พูดอะไรหน่อยเถอะท่านเสนาบดี ข้าขอร้องเถอะนะ ทำอะไรสักอย่างสิ ข้าไม่อาจถ่วงเวลามันไว้ได้อีกแล้ว ได้โปรดทำอะไรสักอย่างช่วยข้าไปจากปราสาทนี้ทีเถอะ ได้โปรดช่วยข้าด้วย โปรดช่วยพาข้าไปจากที่นี่ที อะไรเหรอท่านเสนาบดี ท่านจะพูดอะไรเหรอ แปลว่าท่านยังจำข้าได้อยู่ <laughs> ข้ารู้อยู่แล้ว ข้ารู้อยู่แล้วว่าสักวันหนึ่งท่านจะต้องจำข้าได้แน่ แล้วจากนั้นท่านก็จะ ท่านเสนาบดี ท่านเสนาบดี อย่าไปนะท่านเสนาบดี อย่าไปนะฟังข้าก่อนสิท่านเสนาบดีอย่าไปนะท่านเสนาบดี แปลว่า ท่านเสนาบดียังคงไม่ได้สติคืนมายังไม่เป็นมนุษย์ คำพูดของข้าไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลย ไม่เลยแม้แต่น้อย
พารูนทำให้ปีศาจน้ำแข็งโมโหด้วยการปฏิเสธไม่ยอมเข้าพิธีแต่งงาน ตอนนี้มันโมโหหนักแล้ว นี่แหละคือช่วงที่เหมาะจะราดน้ำมันเข้ากองไฟ ภาพที่เข้าร่างเอาไว้นี้คงทำให้มันโมโหหนักขึ้นไปอีก ปีศาจน้ำแข็งจะต้องเกรี้ยวกราด <laughs> ไปสิ บินไปเลย
โอ้ย พารุณยังไม่กลับมาอีกข้าจะทำยังไงดีอะ โอ้ย ข้ารู้สึกร้อนขึ้นมาอีกแล้วอะลงไปกลิ้งก่อนดีกว่า ว่าไงได้เจอเขาหรือเปล่า
ข้าไม่อาจอธิบายเรื่องนี้ให้ท่านเสนาบดีรู้ได้ ข้าไม่อาจ เขาไม่ได้ฟังข้าเลย เขาจำข้าไม่ได้ เขาผลักข้าออกไปให้พ้นทาง
แล้วเจ้าจะทำยังไงต่อล่ะ
ไม่รู้สิ ข้าไม่รู้แล้วตอนนี้ ข้าคงไม่เหลือทางเลือกอะไรอีกแล้ว นอกจากเอาชนะปีศาจน้ำแข็ง ยิ่งกว่านั้น ปีศาจน้ำแข็งก็โมโหข้าเราด้วย ก่อนหน้านี้ถ้าข้าเจอปัญหา เทวีแห่งธรรมชาติก็จะเข้ามาชี้ทางออกให้กับข้าได้ทุกครั้งเลยนะ แต่ว่าครั้งนี้ ข้าคงไม่มีทางเลือกอีกแล้ว ที่จะออกไปจากที่นี่ ไม่รู้ชะตาข้าต่อไปจะเป็นยังไง ข้าไม่รู้เลย เทวีแห่งธรรมชาติ ได้โปรดมาชี้ทางให้กับข้าด้วยเถิด ได้โปรดมาชี้ทางให้กับข้าที ได้โปรดมาช่วยข้าด้วย
ความสนุก กำลังจะเริ่มต้นแล้ว ขอดูหน่อยเถอะนะพารูน ข้าขอดูหน่อยเถอะว่าเจ้า จะจัดการเรื่องนี้ยังไง <laughs>
เอื้อ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะเกิดอะไรขึ้นพารุน
มันโกรธนะ ปีศาจน้ำแข็งโมโหใหญ่แล้ว ไม่รู้จะแย่สักแค่ไหน
เกมมันเริ่มต้นขึ้นแล้วพารูน ต่อไป คอยดูแล้วกันว่าเจ้าจะเจออะไรบ้าง
เฮ้ย เฮ้ย
ท่านเสนาบดีอย่าปล่อยนะ อย่าปล่อยนะท่านเสนาบดีหยุดก่อน
เสนาบดีนั่นใครข้าจะต้องหาเขาให้เจอ เขาเป็นใคร เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ไม่ คนนี้ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ตายแล้ว เสนาบดีแห่งสุริยะนาคา ดูสภาพเจ้าตอนนี้สักก่อนสิ การที่เจ้าจะไปช่วยเหลือพารูน เจ้าจะต้องมาชดใช้ <laughs> เกมเริ่มเข้มข้นขึ้นมาแล้วพารูน เสนาบดีของเจ้าเป็นแบบนี้แล้ว เจ้าจะทำยังไง ลองดูสิ
ข้ากลัวเหลือเกินรูไป เหมือนกับว่า เรื่องไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้น ปีศาจน้ำแข็ง หวังว่าคงไม่ไปทำร้ายท่านเสนาบดีนะ
เจ้าอย่าทำให้ข้ากลัวเลยพารูน เจ้าก็รู้ดี ถ้าเจ้ากลัวข้าก็จะกลัวไปด้วย และถ้าเกิดข้ารู้สึกกลัวมากๆเข้าข้าก็จะละลายอ่ะ
ตอนอยู่ต่อหน้ารูไป เราจะแสดงความกลัวออกมาไม่ได้เด็ดขาด แต่ข้าจะทำยังไงดีล่ะ ข้ารู้สึกเป็นกังวลเหลือเกิน เหมือนกับว่า ปีศาจน้ำแข็งจะเอาความโกรธเกรี้ยว ไปลงกับท่านเสนาบดี แต่ถ้าเป็นแบบนั้นจริง ข้าจะช่วยท่านเสนาบดียังไงล่ะ